สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดจะมารีวิวแล้วก็ลองทำ How to เครื่องสำอางตัวใหม่ที่มดได้มานะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆถามกันเยอะมากเรื่องทรงผมล่าสุดที่มดทำบ่อยๆนะคะ ทรงมดเรียกว่าทรงเลียนแบบน้องมาเฟียแล้วกันนะ ก็อันดับแรกนะคะก็ทำข้างปาดผมข้างหน้าให้มันเป็นเป็นปาดออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นแบ่งคือใช้มือง่ายๆก็ได้ค่ะ แบ่งผมออกมาเป็นสองข้าง ซึ่งผมก็ควรจะเป็นผมที่มันมีการแบบ dry ให้ตรงปลายมันดูแบบอย่างเงี้ยค่ะสะบัดไปสะบัดมาก่อน แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ จับม้วนอย่างนี้ ม้วนแล้วก็เหมือนทำผมให้มันเป็นเกลียวเชือกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปเหมือนมัดปมอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ดึงฉีกปมแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ม้วนม้วนเก็บผมมามากกว่ามันอาจจะดูใหญ่กว่า แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเน้นว่าเป็นทรงผมมาเฟีย มาเฟียก็ต้องไม่ไม่เป๊ะอยู่แล้วนะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะดึงให้มันเป็นน็อตน็อตแบบนี้ แล้วก็ฉีกตรงปลายออก อ่า จากนั้นข้างหน้าก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้กิ๊บดำอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แทรกผมลงไปอย่างนี้ แล้วก็เหน็บเข้าไปจากนั้นคือมดได้เครื่องสำอางมาใหม่นะคะ เป็นของโซล่านะคะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นของเกาหลีนะ ก็ดูตรงนี้ได้ เป็นเว็บไซต์นะที่มดขึ้นให้นะคะ ก็เขาส่งมาให้บอกว่าอยากให้ได้ลอง ซึ่งปกติมดก็จะเป็นคนที่ไม่ลองอะไรที่มัน มันรู้สึกว่าไม่ไม่มั่นใจอะนะ เพราะว่ากลัวหน้าพัง แต่อันนี้ปุ๊บเนี่ย เขาเขียนไว้ว่าไม่มีพาราเบน ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ผสมสี ไม่ผสม mineral oil คือเหมือนกับว่าพวกอะไรที่มดจะแพ้อะมันไม่ได้ผสมไว้ มดก็เออ เฮ้ย น่า น่าจะรอดหนึ่งแล้ว และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ คือมดได้มาสองตัว ให้ ให้ ให้ดูอย่างนี้ก่อน ก็คือตัว ตัวนี้ที่เป็นหลอดอย่างนี้นะคะ จะเป็น Primer บี บี ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี เอช พี เอฟ สามสิบเจ็ด พี เอ บวกบวกนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Primer Pressed Powder Matte อ่า อันนี้จะเป็นเนื้อ Translucent นะคะ ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเตรียมผิวให้ดูกระจ่างใสและคุมมันด้วย ที่สำคัญคือพอเห็นแล้วปุ๊บ เฮ้ย ตัวเนี้ยรายละเอียดแล้วเข้าไปดูเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ปรับผิวให้ดูกระจ่างใส อ่ะ มี มีสารกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็จะเหมือนกับว่าพรางรูขุมขน ควบคุมมัน ลดความเงามันของใบหน้าด้วย แล้วเราเป็นคนที่แบบผิวมันอ่ะ แล้วตอนนี้อากาศเมืองไทยร้อนมาก ก็เลยแบบ เฮ้ย ต้องลองแล้วล่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ Pressed Powder เขาบอกว่าเป็นกันน้ำและคุมมัน ก็เลยสุดท้ายเลยว่า โอเค ลองละกันนะคะ ก็วิธีใช้ เดี๋ยวให้ดูว่ามันก็บีบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อบีบีปกติเลย ไม่ได้เหลวมากนะคะ ลงที่ผิว ใช้วิธีแตะนี้ได้ ตกใจเหมือนกัน อุ๊ย ขาวไปไหน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลของมันว่าทำไมมันถึงใช้ได้นะคะ มันมันก็จะไม่ขาวขนาดนี้หรอก แต่ว่า ด้วยความที่มันเนื้อมันเป็น บี บี ค่ะ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะที่เมื่อกี้ขาวไปไหนมันเริ่มแบบโอเคใช่ป่ะ มันเริ่มเหมือนแบบเอ้ยกลืนมาแล้ว แล้วหน้าหมดข้างนี้ก็ชีวิตดูดีขึ้นนะคะ อ่ะมาข้างนี้ เจอการขาวไปไหนอีกแล้ว และด้วยเราเป็นเป็นพวกหญิงที่ไม่ชอบความหน้าขาวอ่ะ ก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน อุ๊ย จะใช้ได้เลยเนี่ย แต่ว่าพอใช้ไป ลองแล้ว อืม มันไม่ได้ มันไม่ได้ขาวลอยขนาดนั้นนะคะ มันก็ อ่ะ เมื่อกี้ลืม <laughs> เมื่อกี้เห็นใช่ไหม ก้อนอุกกาบาตยักษ์ที่มันขึ้นมาตรงคาง เนื่องจากมันมีเมน แล้วมันก็ขึ้นมาอุตส่าห์รักษามาตลอด แต่คราวนี้แบบ เราทานอาหารที่มันมีแป้ง มีนม มีอะไรด้วย มันก็เลยขึ้นจนได้นะคะ ก็ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหม มันใหญ่ๆอ่ะ เออเออ ก็ <laughs> ลืมลืมลืมเน้นให้ดู ก็เนี่ยค่ะ มันก็ปิดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ จริงๆ ถ้าใช้กับแปรงนะ น่าจะง่าย น่าจะถนัดกว่า แต่อันนี้คือมดอยากนำเสนอว่าถ้าใช้กันง่ายๆ แบบไม่มีแปรง เพราะว่าจริงๆ เอ่อ ด้วยเครื่องสำอางเนี้ยมันเป็นของเกาหลีก็น่าจะตอบโจทย์กับเด็กๆ น้องๆ ที่ เอ่อ อยู่ในวัยเรียนนะ มหาลัยหรืออะไรที่แบบต้องเผชิญชีวิตกับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรืออากาศร้อนหรือกลางวันเดินเปลี่ยนตึกเรียนอะไรอย่างงี้ คืออันนั้นผ่านมานานแล้ว จำได้ว่ามันก็ร้อนมากเหมือนกันนะ เออ แล้วก็แบบ น่าจะช่วยได้ก็เลยว่า เออ ใช้มือแล้วกันเผื่อบางคนไม่มีแปรงนะคะ เพราะว่าน้องๆอาจจะยังไม่ได้แบบ ซื้อแปรงลงทุนกันอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย มันไม่ขาวไปไหนแล้วใช่ป่ะ มันขาวอยู่กับหน้าเรากำลังดี ซึ่งมันก็ มันทำให้ผิวดู มันทำให้ผิวดู ดูใส ดูกระจ่าง ดูพราง รูขุมขน ดูพรางรอย อุกกาบาตของมดได้ และใต้ตามันก็ มันก็หายไป แล้วผิวมันจะดูเหมือนจะแมตต์แต่มันก็ไม่ได้แมตต์ขนาดนั้นนะคะ มันเห็นไหมคะ มันจะดูเหมือนมีเงาสวยๆ แต่มันไม่มันเยิ้มอะ ไม่อยากลงแป้ง จริงๆมันก็ได้นะ เพราะอันนี้มันเหมือนกับว่ามันหายไปที่ผิวเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ต้องเตือนไปเตือนไว้ก่อนนะ เป็น primer ที่มันเน้นคุมมันอะเราไปดู ingredient ก่อน มันจะมีตัวหนึ่งค่ะ cyclopentasiloxane นะคะ เอ่อ ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไร เหมือนเป็น ซิลิโคนชนิดหนึ่งอ่ะ อ่ะ มันมี มัน มันผสมอยู่นะคะ ซึ่งถ้าใครแพ้ซิลิโคนก็อาจจะต้องเสี่ยงหน่อย ซึ่งโมปกติมดเป็นคนแพ้ซิลิโคน แต่มดลองตัวนี้แล้วเนี่ย มันไม่เป็นไร ก็เลยคิดว่ามันอาจจะแล้วแต่ แล้วแต่ผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะ เออ ก็ลงแป้งของเขาคู่กันไป ปรากฏว่าประสิทธิภาพเมื่อรวมตัวกันปุ๊บ ดันดีเข้าไปอีกนะคะ ก็นี่ แต่เขามีพัฟให้มาค่ะ ก็มีกระจก มีแป้ง มีพัฟ แค่นี้เอง Translucent ก็ คือไม่มีสีอะไรนะคะ กดซับลงไป แบบ เอาไว้ชีวิตง่ายๆเร็วๆอ่ะ อันนี้ก็ ตอบโจทย์ได้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้คืองานของผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป๊ะเลยโดยไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วอะคอนซีลเลอร์หรืออะไรไม่ต้องนะคะ แล้วมันก็เลยว่ามันจะแต่งอะไรที่มันดูบางๆเบาๆ น่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ก็มาใช้ brush ของ Burberry Earthy นะคะ อันนี้มันมันเป็นจะเป็นสีแบบออกโทนธรรมชาติอะ อ่าแล้วก็คิ้วนะคะมาทำคิ้วสามมิติให้ดูดีกว่านะ การเขียนคิ้วโดยใช้อ่า Bolus อี เอ็กซ์ นะคะ ข้างที่มันเป็นแปรงแบบเนี่ย เพราะว่าอากาศมันร้อนถูกปะ คิ้วเนี่ยมันก็ควรจะกันน้ำมันก็ควรจะไม่หลอมละลายไปพร้อมกับอากาศหรือเหงื่อที่เราวิ่งไปวิ่งมาหรือใดๆนะ อันนี้มดจำลองว่าถ้ามดเป็น ใครที่ต้องใช้ชีวิตกับอากาศร้อนนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปัดขนคิ้วนะ ให้สีมัน drop ลงนิดนึง ให้มันดูแบบไม่ไม่เข้มปืดขนาดนี้ค่ะ มันก็จะเลือกใช้อันนี้ของตรีนะคะ ให้มันเป็นโทนน้ำตาลบอลๆหน่อย ปัดเคลือบไปมันก็จะทำให้คิ้วสีน้ำตาลเทาที่เราเขียนไว้มันดู soft ลงนะคะ แล้วก็แนะนำว่าขนคิ้วเนี่ยมันควรจะปัดให้เป็นแนวขึ้น โอเค ต่อด้วยการ highlight shading นะคะ อันนี้มันก็จะใช้ Illamasqua ตัวเดิมนะ ง่ายๆ shading นะคะ เราเฉดตรงจมูกก่อน ตัวนี้มันจะดูเป็นธรรมชาติหน่อย แล้วมดมองว่าแบบชิ้นเดียวมันก็สามารถจะใช้งานได้ ครอบคลุมนะ คือเรา shading ได้แล้วเราเอามาแต่งตาได้ด้วย สีขาวลง ในส่วนของดั้งนะคะ เพื่อเพิ่มมิติเข้าไป แล้วก็อาจจะปัดขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วก็เราใช้สีนี้ ลงทั่วเปลือกตาเลย คือเราเน้นความเป็นธรรมชาติอะเราเน้นว่าผิวดูดูเอ่อดู glow แต่มันไม่ไม่มันมาก เพราะว่าเรามีโซล่าในการที่ช่วยในการเป็นเหมือนกับว่าแพ็คผิวเราไว้นะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มตรงในส่วนของ ตรงประกายที่เราจะทำไฮไลท์เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราใช้สีน้ำตาลเนี่ยแหละ ในการคัดเบ้าเบาๆ คัดลงไปเบาๆเอง แค่นี้มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากเลย มันไม่ได้แต่งเยอะ สีออกประกายชมพูมุกนะคะ ลงใต้ตา โดยที่เอาประกายมุกเนี่ย ชมพูประกายมุกเนี่ยลงที่ หัวตาอย่างนี้ จากนั้นเอาสีทองนะคะ ลงตรงช่วงหางตาเข้ามาเจอกัน ตัวนี้มันกันน้ำด้วยมันก็จะเหมาะกับชีวิตที่แบบว่า อ่า เนี่ยแหละ ต้องการควบคุมความมัน ต้องการไม่ให้เยิ้ม ต้องการให้มันแพ็คอยู่ที่หน้าเราได้อย่างพอดีนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวเนี่ย เราเอามาแตะตรงช่วงนี้ได้ด้วย อ๋อ ไม่ใช่สีขาวดิ สีชมพูมุกเนี่ย ตรงช่วงรอยหยักของปากนี้นะคะ เพื่อเพิ่มประกาย ในส่วนของลิปนะคะ มดจะใช้ของ Tory นะคะ ตัวนี้ เป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ มันจะเป็นสีที่ดูเป็นธรรมชาติ จะทาจากแท่งก็ได้ แล้วก็ หรือเราจะใช้สเปตูล่านะคะ ปาดสีออกมาเพิ่ม แล้วทาลงไป จากนั้นก็ปัดมาสคาร่านะคะ ปัดขนตา วันนี้ลองมาใช้มาสคาร่าที่มันเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เอ่อ อยากให้ลุคมันดูแบบ ดูโกโกรแล้วก็ดู ดูไม่แบบ ตาไม่หนักมากนะคะ ให้มันแยกเส้นดูชัดเจนนะคะ แล้วก็ข้างล่าง มันก็จะใช้วิธีหวีปัดลงมานี้เหมือนเดิมนะ แล้วค่อยตั้งแปรง ค่ะก็ลุคนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้แต่งไปเรียนก็ได้นะ แล้วก็จะแต่งไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบอากาศร้อนสุดๆ หน้าร้อนเราเนี่ยก็หาอะไรที่ช่วยให้ผิวดูธรรมชาติสวยใส แล้วก็คุมมันได้ด้วย มดว่ามันก็จะช่วยได้นะคะ ยังไงไปดูกันอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มดไปทะเลแล้วมดเอาไปลองทดสอบให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
อะไรเงี้ยก็สามารถแบบเหมือนใช้ตัวเดียวแล้วก็ลงที่ผิวแล้วก็สามารถแบบว่าอยู่ที่ทะเลได้ในวันที่แบบแดดไม่ได้จัดแบบรุนแรงมากนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูอันนี้คือผิวที่ลงอยู่แล้วนะแต่ว่ามันสามารถจะลงซ้ำได้ค่ะ ต้องมาใกล้หน่อย ก็ บีบลงมาอย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็ สามารถแตะลงไปที่ผิวแบบเติมได้อะตัวนี้คือสามารถเติมเติมแล้วแบบมันจะไม่เป็นคราบนะเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวดูแบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ค่ะก็สรุปแล้วกันเนอะว่า เจ้าตัวสองตัวนี้นะคะที่มดได้มาแล้วมดเอามารีวิวเพราะว่ามดชอบตรงที่ว่าเขาสามารถคุมมันได้ดีค่ะตัวนี้ที่เป็นเอ่อ Primer บี บี ตัวนี้เนี่ยสามารถทาทับได้ระหว่างวันจึงเหมาะกับการที่ว่าอย่างเนี้ยที่มดไปเที่ยวทะเลค่ะแล้วมดก็ทาระหว่างวันคือทาทับไปสำหรับว่าเพราะปกติเราต้องทากันแดดทับอยู่แล้วถ้าเราต้องโดนแสงแดดต่อเนื่องยาวๆใช่ไหมคะเวลาใครที่แต่งหน้าก็รู้สึกว่าอุ้ยแล้วทากันแดดทับยังไงล่ะพี่มดเนี่ยค่ะก็คือตัวเนี้ยเป็น บี บี ที่ทาทับได้แล้วมันไม่เป็นคราบมันก็เลยเหมาะกับการที่ว่าเราไปเที่ยวทะเลได้ดีค่ะส่วนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าคุมมันดีมากแต่ไม่ทำให้ผิวมดอุดตันขึ้นมานะคะอีกอย่างหนึ่งคือมดโดนน้ำแล้วมันที่บอกว่ากันน้ำได้คือไม่ไม่ละลายก็หมายความว่าอย่างเนี้ยมดวิ่งเล่นที่ทะเลอะค่ะ น้ำที่มันกระเด็นมาโดนเนี่ยมันไม่ทำให้เครื่องสำอางหลุดเป็นคราบค่ะมันก็ยังทำให้ผิวเราดูโอเคอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกสองตัวหนึ่งนะคะที่มดแนะนำสำหรับคนที่ชอบให้ผิวดูเป็นธรรมชาติปกปิดได้ดีนะคะแล้วก็ควบคุมความมันนะคะแต่สำหรับใครที่ผิวแห้งมดว่าอาจจะใช้แล้วอาจจะแห้งไปนะเพราะว่าขนาดมดเป็นคนผิวมันเขาสามารถคุมมันได้ดีนะคะก็ยังไงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทาง Solacosmetic ด้วยนะคะที่ส่งมาให้มดได้ทดลองใช้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ติดตามกันยังไงพบกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ